สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ แนวทางนะคะทุกคนเออลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา FC บอกว่าไม่เห็นของอาจารย์ปัญญาวสันเนาะไม่เห็นของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนห่วยแอดก็เลยอัดให้ใหม่ตัวค่ะ <laughs> อัดคลิปให้ใหม่นะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญาก็ลงให้ตั้งแต่วันเสาร์เลยเนาะวันเสาร์หลังหวยไทยออกเนาะมันก็หลายวันแล้วนะคะ FC บอกว่าหาบ่พ้อว่าสันอาหาไม่เจอไม่เป็นไรนะคะ เอาใหม่ค่ะ เราอัดคลิปใหม่ได้นะคะแอดมินช่องนี้ขยันนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ทุกคนอ่าเด่นบนหลานกับเด่นบนล่างแอดแอดไม่ได้จับนะคะขี้ข้านจับหรอกค่ะจับแล้วมันก็ไปเข้าแต่ล่างนะคะ รอดูนะคะงวดนี้แอดไม่จับมันจะเข้าไหมนะคะ เพราะว่าแอดจับทีไรมันก็ไปเข้าล่างทุกทีนะคะ เอานี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ให้ไปที่หกเจ็ดฟันเจ็ดนะคะหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เน้นนะคะหกศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ชุดสามตัวนะคะแอดย้ายฝั่งนะคะแอดย้ายฝั่งอ่าเอาห่วงจงห่วงจุ้ยก็ว่ากันไปนะคะเจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์ค่ะทุกคนอ่าตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ มักอยู่บ่มักกะอัดโหลดค่ะ คัดกับพานเท่านั้นตัวนะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ปัญญาเอาให้เบิ่งดูดูโหลดแคปโหลดค่ะ เพราะว่าเราลงไปรอบนี้รอบที่สามนะคะ รอบที่สามของอาจารย์ปัญญานะคะ จะมีคลิปแยกต่างหากคลิปสรุปนะคะ คลิปสรุปใครหาสูตรไหนไม่เจอนะคะ เดี๋ยวแอดแปะคลิปสรุปข้างล่างให้นะคะ จะมีสรุปสามตัวสรุปสองตัวสรุปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่วันนี้นะคะมีเอ่อสองตัวนะคะน่าจับตามองหน่อยนะคะล่างนะคะอ่ะสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี่เห็นกันหรือยังนะคะ สูตรเม็ดเดียวงวดนี้นะคะ จะตามมันตามตูดไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่างวดนี้สูตรมันให้สามนะคะ มันจะใช่ไหมนะคะบ่แม่นมันให้สามแล้วมันสิไปออกแนวอื่นบ่จ้ะอ่า สูตรมันให้สามแล้วนะคะ สูตรมันให้สามค่ะ มันไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน เออ ถ้าสูตรมันให้ตัวอื่นแอดก็จะนี่อยู่นะคะห้าสามนี่ก็น่ากลัวเด่นงวดก่อนมันออกอีหยังโอ้นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะไผสิเอาสูตรใดอีกบะเออ ผู้ใดว่าหาไม่เจอนะคะ เจอกันในชุดสรุปได้เลยนะคะ เจอกันในชุดสรุปเดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้นะคะ แปะคลิปไว้ให้เนาะแปะคลิปไว้ให้หน่อยนะคะ แปะคลิปไว้ให้ FC นะคะ นี่เม็ดเดียวอ้าวให้เบิ่งโดนๆโลดค่ะ มันสิมาบ่บาดนี่มันจะตามตูดอีกไหมนะคะ มันตามตูดไม่ได้แล้วเด้ เพราะว่างวดวันศุกร์นั้นแอดให้สามใช่ไหมอันนี้มันก็ให้สามนะคะอ่านอกจากจะเป็นสามสามตัวเจาะอันนู้นบอก <laughs> มันก็ยังจะไปให้ได้เนาะค่ะเนาะถ้าถ้าถ้าเอาถ้ามันหลบมันเลี่ยงจริง ๆ นะคะ ทุกคนก็อากะสุดยอดค่ะกะสุดยอดเนาะทุกคนเนาะ เอาแล้วแต่มันสิเฮ็ดไปเถอะค่ะ อยากเฮ็ดจั่งใดก็ให้มันเฮ็ดไปโลด อ่ะสูตรตารางเห็นแล้วบ่อ่ะสูตรตารางนะคะ แต่ว่าในชุดสรุปก็มีให้แล้วนะคะ ชุดสรุปมีให้แล้ว อันนี้จับตารางนะคะ จับตารางจับบ่ถืกจักเทื่อค่ะ จับตารางแอด จับไม่เคยได้สักทีเลยนะคะ จับตารางนะคะ ทุกคน เอานี่สูตรล้านนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นสูตรล้านนะคะอ่ะลองดูเด้อค่ะ พินิจพิจารณาเจ้าแม่นะคะ สายวินเลยค่ะ เจ้าแม่นะคะ แตกสี่ตัวนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าแม่แตกสี่ตัว เด่นบนนะคะ แปดเจ็ดสี่หกนะคะ เด่นล่างนะคะ แปดเจ็ด เก้าหกนะคะ มีแต่เจ็ดอัญญะอยู่ค่ะ หลักลงหลักร้อยก็เห็นกันหมดแล้วเนาะ เออ หลักร้อยก็เห็นแล้วค่ะ แต่ว่าจับตามองนะคะ จับตามองเออล่างชุดนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าแอะมันเด่นนะคะ ของแอดนะคะ หลักร้อยมันเด่นนะคะ หลักร้อยมันเด่นเอ่อสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะสองชุดนี้ชนกันมันอยู่ที่สี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะทุกคนสี่ห้าหกเจ็ดหลักร้อยเนาะ หลักร้อยนะคะ จับตามองล็อกนี้หน่อยนะคะ รอดูนะคะ ว่าล็อกนี้มันจะมีตัวเข้าไหมนะคะ ถ้ามันเข้ามันจะเป็นเข้าตัวเนเอ่อตัวเน้นตัวแต้มเราไหมนะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดมันติดดับหลักร้อยนะคะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมทุกคนนะคะ หรือว่ามันจะขยับมาเป็นหลักสิบนะคะ ขยับมาเป็นหลักสิบแทนนะคะ แล้วพวกนี้ไปเป็นหลักร้อยแทนบอกค่ะ อ่ะลองดูค่ะว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ เนาะหรือว่ามันจะเป็นตัวนี้บอกตัวไหนเข้าแต้มนะคะแอดก็ลองติ๊กไว้นะคะ ติ๊กไว้มันก็มีตัวเข้าแต้มอยู่แค่นี้เนาะถ้าแต้มไม่หลุดนะคะ ถ้าแต้มไม่หลุดนะคะ ทุกคนเนาะห้าบวกแปดบวกไปสามเป็นสี่เป็นห้าไม่ได้นะคะ แต้มมันก็มีเข้าอยู่ เอาเรามารอลุ้นกันนะคะ จะเป็นตัวเน้นพวกที่เข้าแต้มนี้ไหมนะคะ ถ้าเข้าแต้มมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าในล็อกที่แอดตีไว้เนี่ยค่ะ ล่างนะคะ อันนี้เป็นล่างนะคะแอดตีกรอบไว้นี่นะคะกำลังหาพยายามหาตัวเน้นให้ได้เยอะที่สุดนะคะ พยายามคัดออกมา คัดคัดออกมานะคะ ทุกคนจับตามองไปด้วยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ามันโอเคนะคะ งวดหน้าเราก็จะได้ เอ่อเน้นไปถูกจุดนะคะ จะได้เน้นไปถูกจุดนะคะ จะได้แบบว่าไม่กระจายไปมากนะคะ ทุกคนเนาะอ่าในชุดนี้มีมีโอกาสมาหมดนะคะ มีโอกาสมาหมดขอแค่ให้เลขมีในนี้นะคะ ล่างนะคะ เราจะพยายามเน้นไปนะคะ มาตัวกลับไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี ก็กลับกันเอานะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ อาจจะหลักสิบลงมาหน่วยก็ได้ หลักหน่วยขึ้นไปบนก็ได้นะคะ ขึ้นไปสิบก็ได้นะคะ มันชอบสลับตำแหน่งกันบ่อยๆนะคะ เราอะปักหลักโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าสูตรเรานะคะกับคนหมุนนะคะ แอดก็ปักหลักอยู่นี่นะคะ แต่ว่าคนหมุนอยู่นู่นนะคะแล้วแต่เขาสิหมุนไปแล้ว ขอแค่ให้ล่างนะคะ มีตำแหน่งที่เราไอ้นี่ไว้นะคะ ทุกคนเห็นนะแอดตีกรอบไว้เนี่ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจ็ดมันจะดับอยู่ไหมนะคะเจ็ดจะดับอยู่ไหมทุกคนก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ดับดับเคยหลุดไหมแอดว้ายบ่หลุดจังไดค่ะสองงวดว่าหันคอยตายย้อนดับนั่นตัว วันพุธกับวันศุกร์นะคะ เออก็ทำเองก็เจ็บเองนี่แหละค่ะสิโทษไผใดค่ะ เขาก็แตกกันทึดๆอยู่เขาก็ได้กันอยู่แอดก็บ่ได้ค่ะ ตัวเน้นๆเลยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ชอบนะคะ อู้หกสี่บ่มีในระบบดอก สองสามไข่อยู่ ตามยันลูกบวชนะคะ ตอนนี้ลูกก็จะบวชแล้วค่ะ ถ้ามีลูกนะคะ ยังไม่เข้าสักทีเลยนะคะจากสิออกงวดใดบุสองสามสิทุบรถทิมแล้วล่ะค่ะ เอานี่นะคะ นี่เนาะหรือมันจะเข้าตัวแต้มไหมถ้าเข้าตัวแต้มนะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ทันทีเนาะอ่าสี่ห้าหกเจ็ดที่แอดเน้นให้นี่ก็คือในล็อกนี้เนาะในล็อกนี้ที่แอดตัดให้นี่ ก็มันก็เท่ากับมันเข้าตัวเด่นหลักร้อยเรานะคะ ทุกคนอาจับตามองล็อกนี้ก่อนนะคะ เอาทุกตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็มาดูตัวเน้นเรานะคะ ว่ามันจะเข้าไหมจับตามองก่อนนะคะ งวดนี้นะคะ วันจันทร์ปราบเซียนไปเบาๆนะคะ มีโอกาสมาได้หมดนะคะ เบิ้ลหามเรียงตองนะคะ มาได้หมดทุกตัวนะคะ ทุกคนวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ อย่าทุ่มเด้ออ่ะแอดก็จะดูเหมือนกันนะคะ เออถ้าถ้าตีกรอบในล็อกนี้มันโอเคมันใช้ได้นะคะ เราก็จะได้ตีกรอบแคบลงมาหน่อยนะคะ แคบลงมาหน่อยนะนี่นะคะแปดสี่บ่อ่ะว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ มันสิแมนบ่ถ้ามันแมนก็อัดโหลดค่ะงวดวันพุธบาท <laughs> มันสิเข้าหวดบ่อ่ะลองดูค่ะทุกคนนี่เด้อตามนี้นะคะ อันนี้มาบอกนะคะแอดตีกรอบให้มันให้ให้มันไอ้นี่มาหน่อยนะคะ ให้มันไอ้นี่มาหน่อย แต่ว่าเราก็เน้นไปสี่ห้าหกเจ็ดแล้วนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ แต่ว่าข่อยก็ตัดทีมอีกแล้วแอดเอาก็มันก็ดับเนาะมันอาจจะมาหลักสิบก็เป็นไปได้นะคะ ใครจะไปรู้เนาะมันอาจสิมาหลักสิบก็ได้ค่ะเจ็ดเนาะเออถ้ามันมาหลักร้อยก็โตไผโตมันกับจัดเอาที่เราพวกเจ้า <laughs> ถ้ามันมาหลักร้อยกับโตไผโตมันค่ะ หรือมันอาจจะไปบนก็ได้นะคะ มันดับอหย่างเนี่ยละเอียดก็จำไม่ได้นะคะจากมันดับอะไรบ้างนะคะเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนมันดับอีหยังเนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่คือหายจะโอ้ยดังค่ะเด้อเจ็ดเด้อค่ะ อาจารย์ปัญญาก็เจ็ดอู้ชนกันหลายเถอะค่ะ อันอ้ายผู้เพิ่นที่เพิ่นมาให้น่ะเพิ่นก็เจ็ดเด้อค่ะข่อยก็ยังไปเถียงเลยงวดก่อนแอดก็เถียงแล้วเด้งวดก่อนแอดก็ว่าตัด ตัดหกแม่ตัดหกแม่ว่าซั่น <laughs> หน่วยบนเนาะหน่วยบนนะคะ โอ้ดับค่ะ ตายบองบาทนี่มาได้แค่หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนกับดับกับหลักสิบล่างนะคะ มาได้แค่นี้แหละค่ะเจ็ดสิบบนกับสิบล่างนะคะ ถ้าจะมานะคะ มาได้แค่นี้แหละค่ะเจ็ดนอกนั้นถ้ามันมาแสดงว่าสูตรดับเราหลุดนะคะ ทุกคนนะคะ หน่วยหน่วยบนนะคะ ดับเจ็ดเนาะดับเจ็ดหน่วยบนนะคะ เออ ถ้าถ้ามันมาก็แสดงว่าดับเราหลุดนะคะ ทุกคน อันกองสลากบ่มีเลขดับดอกมีแต่เจ้าละอย่างน้ำดับเออก็แม่นความพวกเจ้าละจ้ะเอานี่ตามนี้อาจารย์ปัญญาก็ยิงฟันเจ็ดอยู่นะคะอ่ะสิบบนล่าง เหลือตำแหน่งสิบบนล่างนะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะข่อยอุตส่าห์ว่าสิมามันสิเข้าอยู่บ่เม็ดเดียวข่อยนี่แหม่โอ้ข่อยคือเหลือใจน้ำสูตรเม็ดเดียวข่อยเถอะเนาะมันจะตามตูดได้ยังไงล่ะคะเพราะว่ามันตามไม่ได้แล้วทุกคน เพราะว่างวดก่อนมันให้สามงวดนี้มันก็ให้สามนะคะ ตามสูตรมันก็ให้สามนะคะแอดก็เอาสูตรตัวที่มันตามตูดนี่แหละค่ะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะแอดอย่าหูว่ามันสิตามหอดไซอ่ะดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ โอ้ยถ้าผู้ใดส้นสามแอดแอดกะกราบขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดส้นสามนี่แอดกราบขอโทษขออภัยเลยค่ะทุกคนเนาะ แต่ว่าสามตัวนี่แปลกจังเลยนะคะ จับได้เบิ้ลนะคะ ทุกคน เอาเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดอีกรอบนะคะ นี่แอดเอาของอาจารย์ปัญญามาส่งนะคะ ของอาจารย์ปัญญามาส่งท่านที่ยังไม่เจอเนาะ แล้วก็เอาชุดล่างมาบอกนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดค่ะ ไปกินข้าวกินน้ำก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อจ้า